ก้อย รัชวิน เผยคลิปสุดชื่นมื่นน้องทะเล เรียกแม่ครั้งแรก เสียงดังฟังชัด มีโมเมนต์น่ารักน่าเอ็นดูของลูกชายน้องทะเล มาลงโซเชียลให้แฟนคลับได้ยิ้มตามอยู่ตลอดสำหรับพ่อตูนและแม่ก้อย และล่าสุดก้อยได้โพสต์คลิปผ่าน ไอ จี อีกครั้ง หลังลูกชายในวัยหนึ่งขวบสามเดือน ได้เปล่งเสียงเรียกตัวเองว่าแม่เป็นครั้งแรก โดยในคลิปเผยให้เห็นขณะที่ครอบครัวพากันไปรับประทานอาหารนอกบ้าน พร้อมมีซีนที่คุณแม่ให้ลูกชายฝึกเรียกพ่อพ่อ แต่ทางด้านน้องทะเลนั้นออกเสียงป้าป่าได้ชัดเจนกว่า ซึ่งช็อตนี้ทำเอาหนุ่มตูนอึ้งกันตาโตเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นก็ให้ลูกลองเรียกแม่บ้าง ซึ่งสาวก้อยพอได้ยินน้องทะเลเรียกแม่แบบดังฟังชัด ก็ถึงกับร้องไห้เลยทีเดียว ซึ่งเธอได้แซวลูกด้วยว่า นี่เป็นการเรียกแม่แบบชาวร็อก งื้อครั้งแรกทะเลเรียกแม่ เสียงดังฟังชัดมาก ชื่นใจที่สุดเลยลูก แฮชแท็ก ทะเล หนึ่งขวบสามเดือน แฮชแท็ก เค ที ทะเลค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ